พุทธมงคลประการที่ หก การตั้งตนไว้ชอบ การตั้งตนไว้ชอบนี้ท่านมีหลักธรรมให้ยึดถือ คือให้มั่นอยู่ในความประพฤติสุจริต ทั้งสามคือ หนึ่ง กายสุจริต ประพฤติชอบทางกาย เช่นไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์หรือฉ้อโกง ไม่ล่วงเกินของรักของผู้อื่น ไม่ดื่มหรือเสพของมึนเมา สอง วจีสุจริต ประพฤติชอบทางวาจา คือพูดดี พูดเพราะ พูดความจริง ไม่พูดส่อเสียดยุยง ไม่พูดหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ สาม มโนสุจริต ประพฤติชอบทางใจ คือคิดแต่ในสิ่งที่ดี ไม่คิดโลภอยากได้ของผู้อื่น มีความเห็นชอบตามทำนองครองธรรม